เจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่ดินสปก.ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับพบส่วนหนึ่งอยู่ในชั้นศาลปกครองสูงสุดและศาลฎีกาขณะที่กลุ่มชาวบ้านในนามสมาคมคนไทยไร้ที่ดินทำกินจังหวัดกระบี่เรียกร้องให้เร่งจัดสรรที่สปก.จากเอกชนที่ครอบครองโดยผิดกฎหมายรวมกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ไร่ครับ กลุ่มชาวบ้านในนามสมาคมคนไทยไร้ที่ดินทำกินแสดงความยินดีและคาดหวังที่จะได้จัดสรรที่ทำกินนะครับหลังจากคสช.มีคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ ยึดพื้นที่ที่ถูกเอกชนบุกรุกในจังหวัดกระบี่รวม หนึ่งหมื่นสามพัน ไร่ นายราเชลจันอ่อนสมาชิกสมาคมนั้นเปิดเผยนะครับว่ากลุ่มชาวบ้านสร้างที่พักชั่วคราวภายในสวนปาล์มน้ำมันของบริษัทเอกชนรวม หนึ่งหมื่นสามพัน ไร่เพื่อเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบว่าเป็นการบุกรุกพื้นที่ปฏิรูปที่ดินและให้ลูกจ้างถือครองแทนหรือไม่ ต่อมาเจ้าหน้าที่พบเป็นการบุกรุกพื้นที่ปฏิรูปที่ดิน ห้าพัน ไร่นะครับและให้ลูกจ้างถือครองแทนรวม หนึ่งร้อยเก้า แปลงคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดกระบี่จึงมีมติยกเลิกคำสั่งการจัดสรรที่ดินทั้งหมด พวกเขาจึงเรียกร้องให้นำมาจัดสรรใหม่ให้กับผู้ไร้ที่ทำกินอย่างเป็นธรรม